สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ หนุ่ม กรรชัยปวดหัวหนัก เพื่อนรักซัดกันเดือดกลางรายการ หนุ่ม กรรชัย กุมขมับ เดือดไม่น้อยสำหรับกรณีที่ทนายเดชา ทนายความของแม่แตงโมได้โฟนอินเข้ามาในรายการโหนกระแส เทปที่นายอัจฉริยะ ประธานชมรมเหยื่ออาชญากรรม ขณะที่พิธีกรหนุ่ม กรรชัย ถามทนายเดชา ว่าการที่อัจฉริยะแถลงข่าวเมื่อวานนี้ส่งผลกระทบต่อคดี ในส่วนตัวเองไหม ซึ่งทนายเดชาเผยว่า อะไรเป็นความลับในสำนวนและมาเปิดเผย ตำรวจก็ต้องดำเนินคดี และในส่วนตัวถ้าคุณแม่มองว่าเสียหาย จะใช้สิทธิตามกฎหมายแค่ไหน ก็เป็นภาพของศพเราไม่ได้อนุญาตให้นำมาเผยแพร่ ก็ว่ากันไปตามกฎหมาย ทั้งนี้นายอัจฉริยะและทนายเดชานั้นก็ได้มีการโต้เถียงกันไปมา แถมยังพูดถึงคดีเก่าๆในอดีต และนายอัจฉริยะได้ถามทนายเดชาว่าเป็นเคนายเหรอ จนหนุ่ม กรรชัยต้องถามว่าไม่สามารถมาคุยกันได้แล้วใช่ไหม ซึ่งทนายเดชาบอกว่าก็แล้วแต่เขาไม่มีปัญหา และอะไรที่เสียหายก็ดำเนินคดี พร้อมบอกว่าอัจฉริยะอาจจะชนะใจคนในโซเชียล แต่ระวังแพ้คดีในศาล ซึ่งด้านนายอัจฉริยะก็ซัดกับทนายเดชาว่าอย่าลืมตัวว่าตัวเองนั้นแย่งคดีทนายกฤษณะ ตอนที่พบศพแตงโมคือทนายกฤษณะ ทนายเดชาก็เป็นคนมาแย่งคดีไป โดยมารยาทในวงการทนายเขาไม่ทำกัน แต่ถ้าตนแพ้คดีในศาลมาเหยียบหน้าได้เลย ทนายกิ๊กก๊อกแบบนี้อย่าคิดว่าตำรวจเขาเข้าข้างเสมอไป ทนายเดชายังถามต่อว่าไหวไหม ใครขโมยศพแตงโม เป็นอะไรตาย ทำไมไม่กล้าไปพบพนักงานสอบสวนกลัวอะไร ด้านนายอัจฉริยะก็ตอบกลับไปว่าเขานัดวันที่ สิบเจ็ด ไอ้โง่เอ้ย ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ